สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบาย Mind Mapping เรื่อง Attitude หรือทัศนคติ ทัศนคติ หมายความว่า ความโน้มเอียงทางด้านความรู้สึกนึกคิดที่จะตอบสนองต่อวัตถุหรือสิ่งหนึ่งๆไปในทิศทางหนึ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเกิดจากการเรียนรู้ ต่อไปลักษณะของทัศนคตินะคะ จะประกอบไปด้วย 1. ทัศนคติเป็นสิ่งที่เกิดจากการเรียนรู้ 2. ทัศนคติไม่ใช่พฤติกรรม 3. ทัศนคติจะมีผลต่อวัตถุหรือสิ่งหนึ่งๆ 4. ทัศนคติเป็นสิ่งที่มีทิศทางและมีระดับความเข้ม 5. ทัศนคติเป็นสิ่งที่มีโครงสร้าง 6. ทัศนคติสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปจะเป็นบทบาทของทัศนคตินะคะ 1. บทบาททางด้านการปรับตัว 2. บทบาททางด้านการป้องกันตัวเอง 3. บทบาททางด้าน การรวบรวมข้อมูล รวบรวมความรู้ 4. บทบาททางด้านการแสดงค่านิยม ต่อไปเป็นองค์ประกอบของทัศนคตินะคะ องค์ประกอบของทัศนคติมีทั้งหมด 3 ส่วน คือ 1. ส่วนของความรู้ 2. ส่วนของความรู้สึก 3. ส่วนของพฤติกรรม ต่อไปเป็นกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบส่วนความรู้นะคะ คือ 1. เปลี่ยนความเชื่อ 2. เปลี่ยนน้ำหนักความสำคัญ 3. เปลี่ยนคุณค่าลักษณะใหม่ 4. เปลี่ยนความเชื่อโดยรวม 5. เปลี่ยนความเชื่อต่อตราผลิตภัณฑ์ของคู่แข่ง ต่อไปอันสุดท้ายคือการเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภคตามทฤษฎีทัศนคติ ทฤษฎีที่ 1 คือทฤษฎีการบรรจบกัน สามารถสร้างหรือเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้บริโภคได้ในหลายกรณี โดยเฉพาะสร้างลักษณะให้กับผลิตภัณฑ์ ทฤษฎีที่ 2 คือทฤษฎีความสมดุล ทฤษฎีนี้จะไม่มีการวัดค่าเป็นตัวเลข จะสนใจเพียงทัศนคติในแง่ลบหรือในแง่บวกเพียงเท่านั้นค่ะ ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ